เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ซี จี ดูดี ถ้าใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งต้องดูภาคหนึ่งก่อนไหมค่อยมาภาคนี้
ควรจะควรจะเพราะมันต่อเนื่องกันพี่
ควรจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
อ่า
อื
นี่เอิร์ตตี้นะครับ
มพี่โจ๊กครับ
อ่า พบกับเราสองคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันละ
ใช่
อ่า เรามาในเพจภาษาหนัง
ครับผม
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง REACTION Trailer ครับอืม
อ่า มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาดูตัวอย่างหนังพร้อมกับทุกคนนะครับ
ใช่ REACTION Trailer กัน
อ่า วันนี้เราดูตัวอย่างหนังเรื่องอะไรเอ่ยพี่เอิร์ธ
วันนี้เป็นภาพยนตร์ภาคต่อ Part Two ของ Dune
Part Two แปลว่าภาคสอง
อืมใช่ ซึ่งเหมือนปีที่แล้วมีเป็นเป็น Dune Part หนึ่ง
อ่า ภาคหนึ่ง
อันนี้ไม่รู้โปรเจกต์นี้เขากี่ part ไม่รู้
แสดงว่าประสบความสำเร็จปะถึงมีภาคสอง
เขาดีไซน์ไว้พี่ คือคือคือมันไม่ได้
อ้าว
มันเป็นภาค คือมันมันก็คือต่อเนื่องกันอะเหมือนเหมือน
อ๋อ
Mission Impossible ที่เพิ่งฉายไปอะดีไซน์ไว้แล้วอะเป็นสอง
แต่แสดงภาคหนึ่งก็ไม่เจ๊งแหละ
part
ถึงมีภาคสองต่อ
ภาคหนึ่งคะแนนดีมากนะ
คะแนนดีคนวิจารณ์ดีพี่
อ๋อ
แต่หลับสบายสบาย
อ่า
แอร์เย็นเย็น
ไม่ดิ
อ่าทำไมพี่
กูถามว่ารายได้ดีไหม ไม่ได้บอกเขาคำวิจารณ์ดีไหม
เออเออ
แต่แต่เหมือนรายได้จะดีนะฮะเหมือน
แต่นั่น
อ่
เหมือน
ก็ดี อืม
เหมือนมันเป็นหนังเก่าที่เขาเอากลับมา
า
อืม
รีเมคใหม่
อ๋อเหรอรีเมคอ่า
รีเมครีเมคอ่ะ
ภาคหนึ่งภาคหนึ่งเอิร์ตี้ดูฮะ
part หนึ่งดูในโรงพี่
อ่า เราเราไม่ได้ดูอ่า
หลับ
เอาเหรอเหี้ยเอ้ย
part สองครับผม
ภาคสองเอิร์ตี้ดูอีกไหม
ก็น่าจะไปนะ
Beyond
ไหนๆก็หลับมาแล้ว
good.
part part หนึ่ง
อ่ะ
You've been fighting the Harkonnens for decades.
มุดเป็นหนังลิเกฝรั่งปะ
อ่าใช่ จากจากวงวงฝรั่งอีกแล้ว
อ่า
หนังคล้ายๆ
Master.
Star Wars พี่ แต่อันนี้จะลุ่มลึกกว่า
More
ด้วยเพลงด้วย
พวกหนังพวกหนังนี้นะมักง่ายไปถ่ายทะเลทรายเนี่ยแค่โคตรมักง่าย low production
One
อ่ะถูกปะเหมือนเหมือนเหมือนพวกหนังซอมบี้อ่ะถ้ามึงเข้าป่ามึงนั่นนู่นนี่แสดงว่าแม่ง
เฮ้ย เออ ชัดๆเลยฮะ
save งบละไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้พี่มันดีไซน์ป่าเปล่ามัน
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันง่ายไงมึงไปถ่ายทะเลทรายเหี้ยเขียน
Yeah.
ซี จี กบก็ง่าย
Thanks.
ลบก็ง่าย
เออ location ก็ง่ายอ่ะแน่จริง
แต่ว่าแต่มันคือ
ถ่ายในเมืองสิวะ
ธีมธีมมันเป็นอย่างนั้นพี่ คือ Dune มันเป็นตัวไอ้ที่อยู่ในทะเลทราย
อ่า
มันเหมือนมันเล่าว่าโลกนี้เป็นทะเลทรายไปแล้วนะใช่ไหม
ใช่
Do you believe in
โลกร้อน
ขาดแคลนน้ำอาหารอะไร
ทีนี้
โลก
ประมาณนี้
มันต้องเจอเคนชิโร่ป่าวะ
ร้อนจัด
มันมันอยู่โลกเดียวกันไหม <laughs> จักรวาลเคนชิโร่แล้วพี่จำได้ปะ
Use it.
เจ้าได้ตายไปแล้ว
Because all my visions lead to horror.
เราชอบไอ้นั่นหมัดดาวใต้ที่ใช้ที่ตาบอดที่ใช้ขาขาฟัน
Because I gave
เออชอบหมัดดาวใต้ไป
Johnny, do you believe in me?
อืม
แปลกด้วยนะเราไม่ชอบเคนชิโร่เว้ย
เอาจริงเหรอ
เออ
หมายถึงว่าไม่ไม่ได้ชอบตัวละครนี้แต่ชอบหนัง
ใช่ ชอบลาโอด้วยซ้ำไป
อืม
This year นี่ดูมกลับมาดูมกลับมาดูไปลาโอกันทำไมวะ
มาแน่นอนมาแน่นอน <laughs> เออ พอเห็นทะเลทรายแล้วมันก็จะเป็นแบบ
โลกล่มสลายเหรอ
อืม
ผู้กำกับคือผู้กำกับ Blade Runner ภาคล่าสุดครับ
อ๋อ
โหนั่นก็เบื่อสัตว์เลยนะ
Blade Runner
น่าจะเป็นเขาน่าจะเป็นทางถนัดเขา
ดูไม่จบอ่ะ
เออเออ ที่ที่ Blade Runner นี่ดูเพราะดูเพราะพระเอกอะ ภาคล่าสุดอะ
ดูเพราะว่าเป็นภาคต่อ
ไอสันฟอร์ดเหรอพี่
ไม่ใช่ ภาคภาคล่าสุดอะ
คิดคิดลิง ใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
อ่าไรอันกอสลิง
เออใช่ที่เล่นบาร์บี้อ่ะเออกอสลิงกอสลิงดูเพราะกอสลิง
อ่า
I will love you as long as I breathe.
กอสลิงก็เล่นหนังเยอะนะ
ในหนังเยอะเอ้ยมัน
เล่นหนังหลายแนวด้วย
มันมี character เอ้ยผู้หญิงเมื่อกี้ที่ก็เล่น Netflix นะ
It's a story.
อ่า
อ่า
นี่ก็ตัวแสดงที่แบบว่ามีงานอื่นๆต่อจากตรงนี้มาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าดูนี่เขาดีไซน์ไว้เป็นสอง part อยู่แล้ว
อืมอืม
เนี่ย
พวกหนังพวกอย่างเงี้ยเราเรา
อืม ชอบไหม
ส่วนตัวส่วนตัวเราเราไม่ชอบนะ Lord of the Rings เราก็ไม่ชอบนะ
อืม ลิเกฝรั่ง
He who can destroy a thing has real control of it.
ไม่รู้ว่า ทำไมไม่ไม่ชอบอ่ะ
มันแต่งตัวมันอะไรเงี้ยพี่เกี่ยวไหม อันนี้จะเป็นไซไฟแล้วก็จะดูเป็น
อื
ล้ำยุค
ม เฮ้ยแต่ตัวอย่างดูดีนะ แต่เชยนะใช้เพลงแบบแต่แต่แต่เสียงเสียงปี่อย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
เชย
ฮันซิมเมอร์พี่
เออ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 
เชยอ่ะ
แต่ภาคภาค
<laughs>
part หนึ่งก็ประมาณนี้พี่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันก็ต่อเนื่องกันมา
เราก็ใช้เพลง Hans Zimmer วางหนังเยอะนะ
แต่เรารู้จักว่าเขาคนที่สกอร์คือใครฮะ
เออเออ
มันเป็น big band นะ
ใช่ใช่
เครื่องสายเครื่องอะไรมันมันถึงนะแต่พอเวลาเราบอกมาทำแล้วเนี่ยแม่งก็กลายเป็น
อืมอืม
synth หมดเกาหลีนี่ก็ใช่นะเกาหลีนี่ก็ใช้ big band นะ
อ๋ออัดอัดสดอัดสด
เออเครื่องสีเครื่องอะไรเออ มันมันก็เลยอารมณ์มันได้มันถึง
อะไรสดสดนี่มัน
มันดี
ดี
ครับ
ฟิน
โดยเฉพาะเงินสด
อ่า
<laughs> ดูไหมพี่ไม่ชอบใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ต่างจาก Game of Thrones ป่ะ Game of Thrones อ่ะ
Game of Thrones มันเหมือนยาเสพติด
อ๋อมันมีป้ายยามาแล้ว
คือ เออถ้า อย่าหลงไปดูอ่ะ
ใช่
<laughs>
คือถ้าถ้าถ้าไม่ไปยุ่งกับมันก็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 แล้วไงเออก็แล้วไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลงไปดูนะเออตี้
ก็ไม่อะไรเออ <laughs> เราไปยุ่งกับมันแล้วเนี่ย
มันคือแปดซีซั่นอะ
เออ
แล้วมันมีภาคแยกด้วยนะ
เออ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 
มันมีภาคแยกไอ้ทาร์แกเรียนนั้นชื่ออะไรนะ
House of the Dragon
House of the Dragon
อ๋อล่าสุดเลยนี่
แล้วนี่
นะ
แล้วนี่กำลังสร้าง House of the Dragon เป็นเป็นร้อยปีก่อน
ครับ
ก่อน
ก่อนเกิด
ก่อนจะเกิดอื
Game of Thrones อ่าเป็นภาค begin
ม
ของของของตระกูลหนึ่งของของ
แล้วพี่ได้ดูไหม
House of Dragon ยัง
อ๋อ
แล้วตอนนี้เขากำลังสร้างภาคแยกชื่อเรื่อง Snow ด้วย
อืม อืม
Snow คือพระเอก Game of Thrones
อ๋อเอ้าจริงเหรอเจอมีพระเอกแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันเป็นพระเอกว่าวะพระเอกแหละ
<laughs>
ก็ก็ก็ได้นะ
แต่ดูไม่ค่อยเก่งไง
อ่า
เป็นพระเอกไม่ค่อยเก่ง
เออเออเออ
เหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่เก่ง <laughs> เฮีย
แต่รู้สึกจะหนังจะยาวเหมือนภาคภาคแรก
อ่า
part part แรกนี่ก็สามชั่วโมง
ภาคแรก
up อ่ะ
ทำไมชอบทำหนังยาววะเฮีย
นั่นน่ะสิ
เกลียดมากเลยพวกทำหนังยาวอะ
แต่มันจะมีแบบ character ที่แบบว่าปล่อยนิ่งปล่อยแบบเงยหน้าพูดกันช้าๆอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นพี่
อืม
take time
เมื่อคืนเพิ่งตัดหนังรถไว้เพิ่งเถียงพุ่มกับ
อืม เอาแก
โอ้โจ๊กช็อตนี้ต้องทิ้งนานๆมันเป็น
เออเออ
emotional
อืมอืมอืม
เนี่ยเขาเป็นความภาคภูมิใจล้างรถเสร็จแล้วมันต้องภูมิใจด้วยเหรอวะ
อ๋อโอเค
แค่ล้างรถพี่มันภูมิใจภูมิใจเฮียอะไรวะเถียงกับพุ่มกับก็คืออะไรบอกว่าอะไรวะกูล้างรถแล้วกูต้องภูมิใจด้วยเหรอวะรถสะอาดรูปรถทีหนึ่งเผลอเจอ
เออ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปรอดูกัน
อ่าเรื่องนี้ถ้าใครชอบหนังโทนแบบนี้โทนอ่าโอ
อืม ครับ
บี วัน โทน
อืม
Game of Thrones โทนที่เออร์ตี้ใช้คำว่า
อืม เออจากจากวงลิเกฝรั่ง
จากจากวงฝรั่งลิเกฝรั่งใครชอบหนังโทนนี้
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
อ่า
อ่าเนาะ ซี จี ดูดี
อืม
mood เพลงในตัวอย่างดูดีนะ
อืม
อะไรเงี้ยอ่ะ
ก็ไปตาม
มีสองภาคด้วย
ตามกันต่อใช่มี
สองภาคด้วย
part part สอง
ถ้าใครดูภาคหนึ่งมาแล้ว
ครับ
ไม่ดูภาคสองอาจจะแบบ
ค้างคาอยู่แล้ว
ค้างคาใจก็ก็ก็ดูซะเหอะอะไรเงี้ย
ค้างคาอยู่แล้ว อ่า
เหมือนให้มันอย่าให้คาใจเนาะ
อืม
ถ้าใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งต้องดูภาคหนึ่งก่อนไหมค่อยมาภาคนี้
ควรจะควรจะเพราะมันต่อเนื่องกันพี่
ควรจะ
อ๋อภาระอีก
มันต่อเนื่องกัน เออเพราะมันค้างคาจากหนึ่งมาไง
อ่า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 
อืม